ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วขาวเขียว โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 61 หมู่ 7 ตำบลสามขา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เป็นโรงเรียนคุณภาพ มีโรงเรียนเรียนรวม2โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านบึงทอง และโรงเรียนบ้านแก้งเดื่อ มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง จำนวน 16 คน โรงเรียนบ้านบึงทอง จำนวน 3 คน โรงเรียนบ้านแก้งเดื่อ จำนวน 2 คน โดยมีนักเรียนทั้ง 3 โรงเรียน รวมทั้งสิ้น 188 คนดังนี้ โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง 171 คน โรงเรียนบ้านบึงทอง 14 คน โรงเรียนบ้านแก้งเดื่อ 3 คน ผู้บริหารโรงเรียน นายสุขสันต์จุฑารัตน์ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คุณธรรมนำความรู้ พัฒนาสู่นักเรียนในศตวรรษที่ 21 เอกลักษณ์ของสถานศึกษา คุณธรรมนำวิถีพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน ขยันเรียน เพียรทำดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำพาประชาธิปไตย ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวะทเนนะเสยโย ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ สีประจำโรงเรียน ขาวเขียว วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง มุ่งมั่นจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้คุณภาพมาตรฐาน ใช้คุณธรรมนำความรู้ ผู้เรียนรักการอ่าน รักการทำงาน มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม ผลการบริหารงานทั้ง 4 ด้าน ด้านงานบริหารทั่วไป ผลการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ใช้หลักธรรมาภิบาล บริหารอย่างเป็นระบบครบวงจร PDCA ส่งผลให้โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ บุคลากรนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน อาคารสถานที่ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน เป็นระเบียบ ห้องน้ำห้องส้วมสะอาด ห้องเรียน ห้องพิเศษ มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียน และห่างไกลยาเสพติด มีโครงการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการส่งเสริมด้านดนตรี กีฬา และสุขภาพอนามัย ชุมชนและภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลสามขา โรงน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองแวงศรี ด้านการบริหารบุคลากร โรงเรียนได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของบุคลากร ในลักษณะการประชุม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC มีการทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สร้างความเข้าใจ ปลูกจิตสำนึกของการทำงานร่วมกัน เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งผลให้ครูมีคุณภาพ สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิจัยและพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการบริหารงานอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ มีแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการดำเนินงานตามแผน ประเมิน สรุป รายงานผล ปรับปรุงพัฒนา และเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ และเพจของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงาน และขอบข่ายงานวิชาการอย่างชัดเจน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่บูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เป้าหมาย จุดเน้นของสถานศึกษา โดยอิงหลักสูตรแกนกลาง และเหมาะกับศักยภาพผู้เรียน มีการจัดตารางสอน จัดครูสอนแทน ส่งเสริมครู นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศและประกันคุณภาพภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง วิธีหรือแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ ชื่อผลงาน การพัฒนาโรงเรียนเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงาน จากการพัฒนาโรงเรียนคำโพนทองบริบูรณ์ราษฎร์บำรุง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ 1. โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. โรงเรียนมีความพร้อมในด้านสถานที่ อาคาร บุคลากร ในการรองรับการศึกษาดูงานจากบุคคลภายนอก 3. นักเรียนสามารถนำแนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม 4. โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ภาพแห่งความสำเร็จ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2564 ระดับคุณภาพ 2A โรงเรียนผ่านการรับรองรอบที่ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมสพฐ.ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับ 2 ดาว โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2565 ด้านผู้บริหาร รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้บริหาร รางวัลผู้บริหารดีเด่น เนื่องในวันครู ด้านครู ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ.โอเบกอวอร์ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชาติ คุรุสดุดี ครูผู้สอนดีเด่น จากสมาคมครูกุชินารายณ์ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ครูผู้สอนได้รับรางวัลตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า รางวัลเพชรเสมากาฬสินธุ์ 3 ด้านนักเรียน ได้รับรางวัลประกวดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 จำนวน 7 รายการ ปีการศึกษา 2562 จำนวน 4 รายการ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียน รักการเรียนรู้ เรียนอย่างมีความสุข นักเรียนมีระเบียบวินัย มีค่านิยม ตามวิถีวัฒนธรรมไทย มีนิสัยที่ดี มีการดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร